เดี๋ยวให้แม่ใส่เขาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เอาให้ใส่ดาวใส่ก่อนสิเอา เออโอ้เก่งเดี๋ยว
โอ้ มื้อนี้ทุเรียนเนี่ยมื้อนี้ทุเรียนทุเรียน
โปรดดาวด้วยเนี่ย
ของโปรดดาวเนี่ยปลาใส่ทุเรียนก็ได้
ไปองค์พุ่นลูกองค์ที่สอง
ปาดคือเจ๋งแท้มื้อนี้
ใส่องค์ก่อนเออ
คือเจ๋งแท้ โอ้ปัจจัยปัจจัยพร้อม โอ้เจ๋งแท้ว่ามื้อนี้
ว่ามีรางวัลรอ
มีรางวัลมีรางวัลเด้มื้อนี้
น้องพุ่น
โอ้ยงามคักเลยมื้อนี้โอ้แม่นคักโอ้กราบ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 ไปบ่ทันได้บอกเลยเฮ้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 ย
ลุกไปแล้วลุกเอาลุกเออเดี๋ยวลุกไปลุกไปแล้วดูพี่เจ้าอยากไปใส่บาตรกับพี่ดาวเฮ้ย เฮ้ยดู เฮ้ย ดูพี่หลง
มื้อนี้ได้หยังใส่บาตรนี่
โอ้ วันนี้มีทุเรียนด้วยนะ วันนี้มีทุเรียน ทุเรียนมีกาแฟมีแบรนด์ แล้วก็มีปัจจัยแล้วก็อะไรนะ ห่อหมกกบ แล้วก็ข้าวเหนียว
ที่ปู่ชอบ
จ้า
อันนี้ทุเรียนก็ของน้องดาวชอบ ส่วนกาแฟ
ของพ่อดาวชอบ
พ่อดาวชอบ แม่เอาพาหลานมานั่ง มา พระอาจารย์มาพอดีเลย มา
อ่ะ นั่งลง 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 เออ นั่งลง นั่งลง เออ อันนั้นของบักนายเด้นั่น อันนั้นของบักนายเด้นั่น ของบักนาย เบิ่งเบิ่ง อันนี้ของบักนาย เออ เออ เดี๋ยวแม่แกะให้ อันนี้ของพระอาจารย์ ใส่บาตรก่อนยังค่อยกิน มาแม่เอาซองปัจจัยมาให้นายใส่ ลาเอาซองปัจจัยมาให้น้องใส่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ให้แม่กันใส่ข้าวใส่อันนี้แล้วจ้ะ พี่ไหมใส่คนละชุดกับแม่ก็ได้ มีอยู่สองไม่ใช่เหรอ พี่ไหมใส่เครื่องดื่มก็ได้ ครับ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวให้แม่ใส่ข้าวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 เอาให้ใส่ดาวใส่ก่อนสิ เอา เออโอ้เก่งเดี๋ยว
โอ้ มันนี่ทุเรียนเนี่ยมันนี่ทุเรียนทุเรียน
โปรดดาวด้วยเนี่ย
ของโปรดดาวเนี่ย ปลาใส่ทุเรียนก็ได้
ไปองค์พุ่นลูกองค์ที่สอง
ปาดคือเจ๋งแท้มื้อนี้
ใส่องค์
คือเจ๋งแท้
ก่อนเออ
โอ้ปัจจัยปัจจัยพร้อม โอ้เจ๋งแท้ว่ามื้อนี้ มีรางวัลมีรางวัลเด้มื้อนี้
น้องพุ่น
โอ้ยงามคักเลยมื้อนี้โอ้แม่นคักมื้อนี้มื้อนี้เจ๋ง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 มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ทั้งย่าทั้งแม่ FC นะครับ แม่ไหมแล้วก็น้องฟางนะครับ พี่ฟางนะครับแม่วอน
ขอน้ำหยาดหน่อยค่ะ
โอ้สวยสวยงามมากนะวันนี้นะครับ น่ารักมาก วันนี้นิ่งดีจังอาจารย์ว่านิ่งดีจังมันผิดปกติแล้ว
เดี๋ยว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 แม่ให้กิน
มีไอ้ทุเรียนไง
อู้ผู้นี่แม่
เออเออตาเหลือก ยิ้มเป็นเลยมือนี้
เอาเอารับพรก่อนเขาจะค่อยกิน
ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสี
ลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
โอ้กราบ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 ไปพระท่านบอกเลยเออ
ต้องบอก
มันนี่บ่บอกเลยว่ามันนี่
ว่าต้องให้รับอรุณให้สว่าง
จ้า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 ปริวาสเหรอ
แต่ปัจจุบันประมาณ10 โมง9 โมงกว่า10 โมงนี่แหละไปใส่บาตรที่วัดพระสงฆ์เกือบ100ปีนี้หลายเพราะลูกกำก็อะไร47อ่ะ
จ้า
43หลายนะเอาใส่บาตรที่วัดเด้อผู้ใหญ่
ว่าเจ๋งแต่ว่ามันนี่เจ๋งแท้เออนี่เออมาหยาดน้ำมาหยาดน้ำพาน้องหยาดน้ำไปทางไหน
นี่เด้ต้น
เอาหยาดน้ำนี่หน้าบ้านนี่
นี่อยู่กับฟางฟางบอกอยู่กับฟางเอาพาน้องนั่งก่อน
นั่งลงนั่งลง
เออ
นั่งลง
เออ เออที่ลงสวงแล้วนะ
เออไปนั่งกับหลานไปหยาดน้ำโอ้สวยงามมากเลยวันนี้นะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ นิ่งมากเลยวันนี้นะครับ พ่อเอ้ย มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกกับหลานได้เฮ็ดมื้อนี้เด้อ บัดนี้ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร อุทิศส่วนกุศลที่ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ผู้ข้า ครอบครัวผู้ข้านะครับ เฮ็ดมื้อนี้ ให้มารับมาอยู่มากินเด้อมื้อนี้ ให้น้องดาวก็เก่งเก่ง
ขอบคุณครับพี่ฟางก่อนที่ล่ะ
ครับก่อน
ครับพี่ฟางก่อน
ครับก่อนเร็ว
โอ้ เอาอีก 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 มันหมดแล้ว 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 มันหมดแล้ว
ยืนมองป้ายนั่นเบิ่งงามบ่
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
เอาแม่
เดี๋ยว มันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว พี่ฟางว่าหมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตาแม่บัดนี้
หมดแล้วติพี่ฟาง หนูบ่ฟังพี่ฟางแล้วเด้อ
หมดแล้ว หมดแล้ว
นั่น นั่น บ่ฟังพี่ฟางแล้ว ไหนไปยืนมอง
ยืนมองป้ายบ่
นอนก็ได้ นอนก็ได้ จังสิเห็นบ่
ใส่มานอนหันหน้าอยู่อะ น่ะ โอ้ย อยากถ่ายรูป เป็นครอบครัวมึง เอ้า
นะลง
ครับ มาพี่ หันหน้ามาพี่ลูก หันหน้ามา เอา เอา พี่ฟางสั่งได้บ่ พี่ฟางนั่งรอๆ เอาแม่เด้บัดนี้ คือเป็นแม่
ไปแล้ว
โอ้ น่าฮักครับมื้อนี้
งามบ่
โอ้ งามคัก งามคัก เออ มื้อนี้คืออบอุ่นแท้ มีพี่ฟาง มีแม่พร้อม เออ ไปหาน้องแล้วๆ น้องคิดฮอดหรอวะ เออ ไป ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เด้อ ไปหาจันเจ้าเด้อ
ไปหาจันเจ้า หาจันเจ้า จันเจ้าเอ้ย ที่เฮ็ดบุญใส่บาตร เพื่อแผ่ไปทางอีหล่าพร้อม ไปทางพี่เดือน แม่แป้งพร้อม เอาเต้นให้มึงในเปียง ฮะ ให้เต้นให้มึงในเปียง
แม่มีเสียงร้องเพลงให้บ่น้อ
เอา พี่ฟางก็ได้
แล้วก็ลองบอกให้แม่
เอางัด งัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด งัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
เฮ้ย
งัดเทิงงัด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
งัดเทิง
เฮ้ย เจอ เฮ้ย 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 เฮ้ย
งัดเทิงงัด เฮ้ย งัดเทิงงัด
เฮ้ย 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 บ่เห็นไหม กล้องบ่เห็น เห็นแต่ข้างหน้า เอาข้างๆ ได้บ่ เอา อีหล่าเข้าไปอีก อึบ เฮ้ย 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 เอาดีๆ ดีๆ พี่ฟาง แล้ว แล้ว หันย้ำอีก ย้ำอีก โอ้ ดีใจ ดีใจหลาย ดีใจหลาย ไป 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 ไปเล่นนะน้องไป
เอาบุญไปฝากน้องไป ละ ถุงเสียมีทุกข้างเลย
อะไร
เออ มันนี่เก่งนิ่งพร้อม โอ้ ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ โอ้ อยากโฟกัสกับกล้องอีก หลง
เศร้าเหรอวะ
เราไปเลย เอ้ย เอ้ย อย่ามาหาน้อง อย่ามาหาน้อง เอ้ย เอ้ย จันเจ้า จันเจ้า เอา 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 มึงขุดออกกัน เดี๋ยวน้องสิดึง โอ้ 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 อยากมาหา อยากมาหาแฮง เออ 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 เอา เจ้า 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 โอ้โห อย่างนี้ โอ้ ขาหลัง โอ้ ขาหลังเสียพี่ โอ้ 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 เออ ลูกกู โอ้ โอ้ อยากมาหาพี่แฮง โอ้ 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 คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮง พี่ดาว พี่ดาวค่ะ พี่ดาวไปแต่ใส่บาตรบ่ โอ้ น่ารักมาก เออ เจ้า โอ้ โอ้ แล้วพี่สิหนีเด้อบ่นี่ หนีจ้อย หนีบ่ บ่หนี พี่ดาว มาแต่ใส่บาตรบ่พี่ดาว